ปีเตอร์มาแล้ว มาด่วนมาด่วนครับวันนี้ มาด่วนครับมาด่วน
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไทรถแห่แล้วมาบุก เป็นไงลูกสาวโอ้
ตีตั๋วมาด่วนเลยครับ
เสร็จงานจากไทยรถแห่มานี่เลย
แล้ววันนี้เสร็จงานจากตรงไหนครับพี่
อะไรนะ
เสร็จงานจากที่ไหนครับวันนี้ ทวีวัฒนา คนละฝั่ง มาร์คคนละฝั่งเลยอุ้ยขอบคุณทีมงานไทยรถแห่นะครับ นำทีมโดยนะครับเสี่ยอาร์มเสี่ยบอล
ประเด็นคือประเด็นผมเอาเด็กมาส่งครับ
อ๋อขอบคุณครับอันนี้
สวัสดีครับอาจารย์ติ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับจันติ๊กครับ ตัวตลก สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
เดี๋ยวทีนี้ รออยู่ยาวเลยด้วยทีนี้ อยู่ยาวเลย
กลับจันทบุรีพรุ่งนี้ครับกลับบ้านก่อน
อ้าวกลับแล้วเหรอ
ใช่เพราะเดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวบวชพี่บอลนะครับ เอาเก้าอี้นั่งก่อนค่ะน้องมาให้ขอบคุณค่ะคนสวย ทีมงาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมนั่งอยู่กับอาจารย์พี่อาจารย์พี่หายตัว
ครับ
ใช่ ไม่รู้
วันนี้คนเยอะไหมครับไทยรถแห่ครับ
โอ้เยอะเลย
ป้าเขามาดูคุณบอลไทยรถแห่เหรอ
ใช่เขาดูผู้จัดการ
ป้า
นี่นะครับเราอยู่หลังเวทีครับตอนนี้ ตีตั๋วมาด่วนตีตั๋วมาด่วนครับ
จากนี้จะเริ่มเวลาแล้วครับ
อ๋อนี่เพื่อนตลกหรือเปล่า
มาเขาจับมาที่เมื่อก่อน นี่เขาจับมาที่เมื่อก่อน
ดีใจมากเลยไทยรถแห่มาหาเราอ่ะ
ใกล้เตยอะไร สุดท้ายแล้ว
ครับ หลังเวที อุ้ยวันนี้พี่บอลมาบุก มันก็เหมือนกันแหละวงเดียวกัน ครับวงเดียวกัน ครับ
ยินดีด้วยนะครับที่ได้พบรักกันนะครับ
เอาแล้วก็จะเป็นฝั่งเป็นฝาเดียวกันเลยเนาะสาวน้อยกับรถแห่เนาะจะอยู่ด้วยกัน
สาวน้อยไทยรถแห่ สาวน้อย
ไทยรถ
ก็มา ด่วนนะครับเสร็จจากงาน คอนเสิร์ตไทรถแห่หน่วยที่หนึ่งนะครับก็เสร็จประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับแล้วก็ ตีตั๋วด่วนมาเลยครับ ตีตั๋วด่วนมาที่ เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์เลยนะครับ ก็มาทันครับเพราะว่า น่าจะเต้ยลา ประมาณตี 3นะครับเต้ยลาตี 3แล้วก็มานั่งรอครับ
สวัสดีครับโอ้ไป
เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ
อันนี้ห้องก่อน แล้ววันนี้เวทีเป็นแบบตั้งเต็มไม่ได้
ครั้งแรกนะครับครั้งแรกเลยที่มาบุกเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์
ฝากช่องนะครับคุณบอลด้วยนะครับแต่ว่าไปฝากช่องเขาคนเข้าไปติดตามเยอะแล้วนะเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
แต่ของผมไม่เห็นมีอ่ะ สวัสดีครับ
จะเต้ยลาแล้ว
จะเต้ยลาแล้วบอก
ใช่เดี๋ยวเราต้องไปเต้ยลา
มาทันครับวันนี้มาทัน
ไปให้กำลังใจทุกคนด้วยนะครับ
รอบที่แล้วไปที่บ้านมาไม่ทัน
เรามาช่องไทยรถแห่ช่องเดียวกัน
นี่เดี๋ยว ผมจะเตรียมตัวไปเต้ยลานะครับคลิปนี้ผมฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย